ให้ ออกให้ ลองเอามาสู่เบิงโอ้ พอจะเครื่องติดเท่านั้นเองเว้ยพงจ้าออกพอได้ให้เร่งเครื่องพุ่นเว้ย
พุ่งจวดเลยดินะ
เพราะมันแตกอีกบัดนี้เอาอีกแล้ว
มันมีลมเขาใด
ลมเขามันก็อยู่ในน้ำนะเว้ย
ยังวะ
น้ำมันบ่ อัดมันบ่ดันเขาหน้าเถิดมันแบบมันตีออกข้างๆไปสีนะ
ครับ
มันหมุนออกไปมันเตลิดได้นะ
เหมือนกับมันน้ำขึ้นมาแล้วมันออกหูขาด
อืมมันเริ่มเตลิดมันมีหูออก บนน้ำสิสิเขาดันขึ้นมานี่เอง ไอ้ว่ามาขันสนอบ่ทันได้ตั้งเครื่อง
<laughs>
สิเข่งเนี่ยบ่ โอ้ยนางเป็นเว้ย เนี่ยสิเห็นได้มันสิ มันก็อยู่เท่านั้นตัว สาตัวนี้มันสา
สะปราบเซียน
สาใหญ่ กับสาตัวผู้ สานั้นบ่ค่อยมีดอกสาใหญ่จัง
แม่น
สาบ่แกนทางนั้นสาจังบ่แกนเดียว สามาทางผีเลย
ป้ามันขึ้นท่อหน่อยเนาะ
ตัวน้อยจังนั้น ตัวนั้นมันคนมันหลายโพดในหัน
เพราะมันเที่ยวโหดป่ะ
ไปมากจอดเลยไปมากจอด
<laughs>
นี่กุฏิมันมีป้าขึ้นมาไปทางฝุ่นดอกขึ้นมา แต่ลงไปนะ มันจะมีแววมีแววพุทธเอา วันหันมันก็หมด
มีป้าบอเนี่ยสระเปล่าเดียว
นี่ก็มีบ่หลายดอกมันมี มันมีอยู่แต่มันสิบ่หลาย
ผมว่าจะสระหน่วยใหญ่สระหน่วยไหนเดียวนิดเดียว
สะไอ้ขุดลงไป ที่แรกมีแต่น้ำขุ่นเนาะ
ดินอันนี้มันบ่คือ ดินทางแถวไอ้สระตาเนาะ